สวัสดีครับ ไปหลงโกรธหลงเกลียดไปเครียดเขา แล้วมันทำให้ตัวเราเป็นสุขไหม ไปโกรธเขาแล้วตัวเราเป็นทุกข์ใจ ได้ประโยชน์กันบ้างไหมไร้สาระ วันเวลาล่วงเลยไปอย่างไหลลื่น ยายไปหลงชมชื่นเศษขยะ ไปเที่ยวเก็บเอามาคิดเป็นภาระ เห็นขยะก็ต้องยี้หนีไปไกล หากสดสีดีงามควรตามส่อง ไม่ว่าจ้องหรือมองก็สดใส ชีวิตเราเหลือเท่านี้เอาอะไร หน้าไม่ใสใจขุ่นก็วุ่นวน อันความทุกข์เหมือนกรวดหินที่กลาดเกลื่อน เราก็เหมือนคนเดินทางกลางถนน ถ้าเราเก็บหินทั้งหลายมาใส่ตน ย่อมวิตกเกิดกังวลจนลาโลย กว่าจะเดินสุดสายถึงปลายเป้า เราก็คงต้องสุดเศร้าเพราะโหดโหย ลองเปรียบเทียบชีวิตที่อิดโรย กับชีวิตที่ปล่อยโปรยจนสุดทาง โลกวันนี้มีสองด้านค้านกันอยู่ รู้ไม่รู้สุขและทุกข์อยู่สองข้าง แต่ถ้ารู้แซงไม่รู้ไม่ปล่อยวาง ก็เดินทุกข์ตลอดทางจนวันตาย ครูแรกลำปางวรกรออนไลน์ จงคิดอยู่เสมอว่าเวลาที่เราเหลืออยู่นั้น แค่วันนี้หรือชั่วโมงนี้จะได้กระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มานั่งโกรธนั่งเกลียดคิดริษยากันเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ สุขไม่สุขพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สุขสันต์วันนี้ นะครับ